สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพิจิตรขอเสนอสรุปภารกิจประจำเดือนเมษายนดังนี้ เพื่อร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการอันยิ่งใหญ่ของบูรพมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ประสบนิกรชาวพิจิตรทุกหมู่เหล่าร่วมถวายเครื่องราชสักการะน้อมคารวะสดุดีโดยเริ่มจากวันที่หนึ่งเมษายนผู้ว่าพิจิตรนายจักรินทร์เปลี่ยนวงศ์นำประสบนิกรชาวพิจิตรถวายเครื่องราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่สามแห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์เนื่องในวันที่ระลึกมหาเจษฎาบดินทร์พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงด้วยพระปรีชาญาณข้าราชการได้รับเบี้ยหวัดเงินเดือนเป็นครั้งแรกการค้าขายเจริญรุ่งเรืองจนสามารถเก็บเงินไว้ในถุงแดงแลกกับอธิปไตยของชาติไทยได้สืบมา วันที่ห้าเมษายนผู้ว่านำประสบนิกรถวายเครื่องราชสักการะแด่พระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ที่ทรงมีบุญคุณอันประเสริฐต่อชาวไพร่ฟ้าประชาราษฎร์และ ยี่สิบห้า เมษายนประสบนิกรชาวพิจิตรได้น้อมรำลึกถึงพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อีกพระองค์เนื่องในวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชกษัตริย์ผู้ก่อกู้ชาติประกาศเอกราชเหนือชาติพม่ารามัน งานพิธีสรงน้ำพ่อปู่บูชาหลักเมืองประเพณีที่รำลึกถึงพระคุณของพญาโคตบองเทวราชหรือที่ชาวพิจิตรเรียกขานกันว่าพ่อปู่ ผู้สร้างเมืองงามนามพิจิตรประชาชนชาวพิจิตรจึงได้ร่วมกันจัดงานสรงน้ำพ่อปู่บูชาหลักเมืองประเพณีที่สืบทอดกันมาเป็นเวลาหลายสิบปีโดยมีพ่อเมืองพิจิตรนายจักรินทร์เปลี่ยนวงศ์ได้นำประชาชนสรงน้ำพ่อปู่ผูกผ้าแถบสีหลักเมืองเพื่อแสดงออกซึ่งความเคารพสักการะเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ร่วมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ไทยประเพณีสงกรานต์เพื่อร่วมสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม หลังจากนั้นณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดได้จัดการรดน้ำขอพรพ่อเมืองพร้อมทั้งสองรองพ่อเมืองเพื่อความเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุขแก่เมืองชาละวันด้วยกันทุกๆคน สมาชิกสภาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติหนึ่งฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนท้องถิ่นไทยให้ก้าวไกลยิ่งขึ้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายวัชระทิพพิลาได้บรรยายให้แนวทางในการดำเนินการพัฒนางานด้านท้องถิ่นให้มีประสิทธิผลพัฒนาศักยภาพของตนให้มีประสิทธิภาพสามารถนำนโยบายของรัฐสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมอันนำมาซึ่งความสุขอย่างยั่งยืนของประชาชนสืบต่อไป หนึ่งกิจกรรมทำกันทุกปีในประเพณีปีใหม่ไทย กับการขนทรายเข้าวัดพร้อมสรงน้ำพระณวัดท่าหลวง โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนางฉัตรพรราชดุษฎี ได้นำพุทธศาสนิกชนนับร้อยคน ร่วมสรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล ต่อตนเองและครอบครัวให้ประสบแต่ความสุขสมหวังตามความตั้งใจตลอดปีและตลอดไป สอง เมษายนของทุกปีถือเป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย และวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี วัฒนธรรมจังหวัดจึงได้จัดวันอนุรักษ์มรดกไทย เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผู้มีอัจฉริยภาพหลากหลายสาขา เป็นที่ยอมรับและประจักษ์ชัดในวงการศิลปะ และเพื่อรณรงค์สร้างจิตสำนึก ความรัก ความหวงแหน ในมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นและของชาติ โดยให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วม เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี และภูมิปัญญาของท้องถิ่นไม่ให้สิ้นจากแผ่นดินไทย สงกรานต์เป็นสุขทุกคนปลอดภัย ร่วมใจรักษาวัฒนธรรม คำขวัญเพื่อรณรงค์ช่วงสงกรานต์ทุกหน่วยงานบูรณาการร่วมกันเพื่อลดอุบัติเหตุ วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก หวังสร้างความปลอดภัยให้ประชาชนในการขนส่งการสัญจร จังหวัดได้จัดชุดสายตรวจเป็นสี่สาย โดยสายแรกรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายวัชระทิพพิลา เป็นหัวหน้าชุด รับผิดชอบเขตอำเภอเมือง สามงาม และอำเภอวชิระบารมี สายที่สอง รองผู้ว่าราชการจังหวัด นางฉัตรพรราชดุษฎี หัวหน้าชุดรับผิดชอบเขตอำเภอตะพานหิน บางบุญนาค และอำเภอสากเหล็ก สายที่สาม หัวหน้าชุดปลัดจังหวัดนายนพรัตน์ตั้งกิติถาวร รับผิดชอบเขตอำเภอวังทรายพูน ทับคล้อ และอำเภอดงเจริญ สายสุดท้าย หัวหน้าชุดนายบุญเวศศรีพวงใจ หัวหน้าสำนักงานจังหวัด รับผิดชอบในเขตอำเภอโพประทับช้าง โพทะเล และอำเภอบึงนาลา ด้านของตำรวจผู้บังคับการตำรวจภูธรพิจิตร พลตำรวจตรีกฤษณะสิริปิยวัฒน์ ได้ปล่อยแถวตำรวจออกตรวจตราทั้งด่านสกัดพร้อมการตรวจค้นยาเสพติด ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกหน่วยงาน จึงทำให้สงกรานต์ในปีนี้ ยอดผู้เสียชีวิต สี่ ราย ลดลงจากปีที่ผ่านมาที่ยอดมีผู้เสียชีวิตถึง สิบ ราย หยุดคนตายได้ถึง หก สิบเปอร์เซ็นต์ สาธารณภัยเกิดได้ทุกเมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายน วาตภัยทำความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือน ไม่เว้นแม้กุฏิพระสงฆ์ที่วัดโรงช้าง ต้นไม้ล้มโค่นในสามอำเภอ ราษฎรเดือดร้อนเกือบ สามร้อย ราย ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เร่งสำรวจความเสียหาย จ่ายค่าชดเชยให้ตามระเบียบราชการ เพื่อนำไปซ่อมแซมอาคารบ้านเรือนให้เหมือนเดิมในเร็ววัน ฉับไวทันใจกว่า โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจัดชุดความช่วยเหลือทั้งวัสดุก่อสร้าง พร้อมน้ำดื่ม ชุดเครื่องนอนหมอนมุ้งมอบแก่ชาวบ้านและพระสงฆ์ วันรุ่งขึ้นได้ในทันที คลองสะอาดใจเติมใจเพื่อสายใยแห่งครอบครัวคลองคัน โครงการดีๆที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดจัดร่วมกับชุมชน หวังสร้างจิตสำนึกที่ดี ในการอนุรักษ์พร้อมพัฒนาแหล่งน้ำ ทรัพยากรที่สำคัญให้ใสสะอาดปราศจากสิ่งปฏิกูล ด้วยการร่วมแรงร่วมใจของคนในพื้นที่ โดยกิจกรรมมีทั้งการปลูกต้นไม้ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่แหล่งน้ำ ลำคลอง พร้อมให้ความรู้แก่ประชาชนในการดูแลแหล่งน้ำได้อย่างถูกวิธี พ่อเมืองพิจิตรจัดฟุตบอลนัดกระชับมิตร ระหว่างทีมหัวหน้าส่วนราชการกับทีมแม่บ้านประจำอำเภอ หนึ่งกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างพิจิตรเมืองยิ้ม โครงการดีๆที่ภาครัฐจัดบริการแก่ประชาชนถึงพื้นที่ ในเดือนนี้ได้สัญจรยังบ้านเนินพลวง อำเภอโพประทับช้าง กับมากมายหลากหลายบริการ ทั้งการมอบทุนการศึกษาพร้อมกระเป๋าจากเหล่ากาชาด การมอบเงินช่วยเยียวยาผู้ประสบภัยจากไฟไหม้บ้าน การเพิ่มแหล่งอาหารโปรตีนจากพันธุ์ปลา พร้อมกันนี้ผู้ว่าได้ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ ปลูกต้นไม้ถวายแม่ของแผ่นดิน เพื่อสนองพระราชสวนีสมเด็จพระราชินีนาถ พร้อมทั้งเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลดโลกร้อนและเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่ชุมชน และนี่คือสรุปภารกิจประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก